ทำไมแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่ง ถึงกลายเป็นกุญแจที่เปิดโปงขบวนการลับระดับประเทศ เธอเดินเข้าสู่ห้องพิจารณาคดีพร้อมน้ำตา แต่สิ่งที่เธอพูด ทำให้ผู้พิพากษาต้องลุกขึ้นจากเก้าอี้ และชื่อของคนที่ไม่มีใครกล้าสงสัย ก็ถูกเปิดเผยอย่างไม่มีใครคาดคิด เปิดโฟลเดอร์ไฟล์เอกสารลับ กล้องถ่ายภาพยนตร์วิดีทัศน์โอกล้องวงจรปิด กล้องพร้อมแฟลชภาพถ่ายที่หายไปเมื่อหกปีก่อน และคำขู่จากเบื้องบนที่ต้องแลกด้วยชีวิต เรื่องราวนี้ไม่ได้จบแค่คดีฆาตกรรม แต่มันโยงไปถึงบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศ หากคุณอยากรู้ ว่าความลับนั้นคืออะไร และแม่บ้านคนนั้นทำอย่างไรกับมัน อย่าปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปเฉยๆ ถ้าคุณชอบวิดีโอที่เต็มไปด้วยความลึกลับความจริงที่ถูกซ่อนและหักมุมแบบคาดไม่ถึง กดติดตามช่องนี้ไว้เลย แล้วคุณจะไม่พลาดความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด หญิงสาวในชุดแม่บ้านเดินเข้ามาในห้องพิจารณาคดี น้ำตาไหลอาบแก้มทั้งสองข้าง เสียงสะอื้นของเธอกระทบกับความเงียบของศาล ทุกสายตาหันมามอง ผู้พิพากษาหยุดเขียนและเงยหน้าขึ้น เธอคุกเข่าลงตรงกลางห้อง กรุณาขอให้ดิฉันได้พูดความจริงเถอะค่ะ เสียงของเธอสั่นไหวเหมือนจะขาดใจ ชายในชุดสูทสีดำที่นั่งบนเก้าอี้พยานเบิกตากว้าง ฉันรู้ว่าทุกคนคิดว่าเขาเป็นคนทำแต่ความจริงมันไม่ใช่ค่ะ ศาลเงียบกริบ เสียงพัดลมบนเพดานดังก้องในความเงียบ แม่บ้านคนนั้นยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้น มือของเธอสั่น นี่คือจดหมายที่ฉันเจอในตู้ลับใต้บันไดที่บ้านคุณผู้หญิงก่อนเธอจะเสียชีวิตค่ะ ใบหน้าของทนายจำเลยซีดเผือด ผู้พิพากษาขอให้เธอยื่นจดหมายขึ้นมาที่โต๊ะกลาง แต่ก่อนที่เขาจะเปิดอ่าน เสียงจากหลังห้องก็ดังขึ้น หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ ทุกคนหันไปมอง ชายแก่ในชุดเกษตรกรไทยเดินเข้ามาพร้อมไม้เท้า เขาเดินกระโผลกระเพลกตาแดงก่ำ แม่บ้านนิ่งไปทันทีราวกับเห็นผี ชายแก่คนนั้นชี้นิ้วไปที่เธอ แกไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น แกก็เป็นหนึ่งในคนที่โกหกมาตลอด แม่บ้านก้มหน้าลงน้ำตาหยดลงพื้น ฉัน ฉันไม่มีทางเลือกค่ะ ถ้าฉันไม่ทำพวกเขาจะฆ่าฉันกับลูก เสียงเธอสั่นเทา แต่วันนี้ฉันขอพูดค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้พิพากษาตัดสินใจให้เธอพูด แม่บ้านสูดหายใจลึกแล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้น เธอเล่าทุกอย่าง ตั้งแต่วันที่เธอเริ่มทำงานในบ้านหลังนั้น ตั้งแต่วันที่เธอเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น รูปถ่ายที่เธอเคยถูกสั่งให้เผาทิ้ง กล่องเงินสดที่เธอเคยถูกสั่งให้ฝังในสวนลำไย การสนทนายามดึกที่หลุดออกมาจากห้องที่ไม่มีใครควรเข้าไป ทนายของฝ่ายโจทก์เริ่มหน้าซีด ผู้พิพากษาเริ่มโน้มตัวมาข้างหน้าสนใจสิ่งที่เธอพูด เธอเปิดปากพูดชื่อของบุคคลที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกี่ยวข้อง คนที่นั่งอยู่ข้างหลังห้องศาลลุกพรวดขึ้นทันที เสียงรองเท้ากระทบพื้นห้องดังก้อง แม่บ้านชี้นิ้วไปที่เขา ใช่ค่ะ เขานั่นแหละ เขาเป็นคนวางแผนทั้งหมด ชายคนนั้นรีบวิ่งออกไปจากศาล ตำรวจที่อยู่ด้านหน้าประตูพุ่งเข้าจับตัว แต่สิ่งที่หล่นออกมาจากกระเป๋าเขาในวินาทีนั้นทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปทันที สิ่งที่หล่นออกมาคือสร้อยคอทองคำเส้นหนึ่ง จี้เล็กๆที่ปลายสร้อยคือสัญลักษณ์รูปดอกกล้วยไหม แม่บ้านร้องไห้หนักขึ้นทันทีเมื่อเห็นมัน นั่นมันของคุณผู้หญิง ฉันจำได้ค่ะ ผู้พิพากษาหยิบสร้อยขึ้นมาดูใกล้ หาหะ คุณแน่ใจเหรอว่านี่คือของผู้ตาย แม่บ้านพยักหน้าแรง หาหะ ฉันเป็นคนช่วยเธอใส่ทุกเช้าก่อนเธอจะออกไปทำบุญที่วัด เธอไม่เคยถอดเลยค่ะ ชายคนนั้นเริ่มดิ้นพลางตะโกน ไม่ ไม่ใช่ของฉัน มันไม่ใช่ แต่ใบหน้าของเขากลับซีดเผือดราวกับวิญญาณหลุดออกจากร่าง ผู้พิพากษาหันไปพยักหน้าให้ตำรวจ ตรวจสอบรอยนิ้วมือบนสร้อยทันที แม่บ้านยังคุกเข่าอยู่ตรงนั้น มือทั้งสองประสานแน่นเหมือนภาวนา เสียงในศาลยังคงเงียบงัน มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่สั่นเบา หาหะ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า จนกระทั่งตำรวจคนหนึ่งเดินกลับเข้ามาพร้อมกับผลตรวจเบื้องต้น มีรอยนิ้วมือของผู้ตายและรอยของเขาชัดเจนครับ ชายคนนั้นก้มหน้าลงทันที ไม่มีคำแก้ตัว ไม่มีเสียงพูดใด ผู้พิพากษาหันไปมองแม่บ้านอีกครั้ง แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาคือคนร้ายตัวจริง แม่บ้านสูดลมหายใจยาว ดวงตาของเธอแดงก่ำ เพราะในคืนก่อนที่คุณผู้หญิงจะตาย ฉันเห็นเขาแอบออกมาจากห้องเธอตอนตีสาม มือเขาเปื้อนเลือดและสายตาเขาไม่ใช่สายตาของคนบริสุทธิ์เลยค่ะ ศาลทั้งห้องเงียบลงอีกครั้ง ทุกคนเหมือนถูกตรึงด้วยถ้อยคำสุดท้ายของเธอ ชายคนนั้นเริ่มสั่นมือของเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น เขาหันไปมองแม่บ้านด้วยแววตาเต็มไปด้วยความแค้น แก ถ้าแกไม่พูดวันนี้ทุกอย่างมันก็จบไปนานแล้ว แม่บ้านมองเขานิ่ง น้ำตาหยุดไหลแล้ว แต่แววตาเธอเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ใช่ค่ะ ถ้าฉันเงียบป่านนี้ลูกฉันอาจจะได้เรียนต่อ แต่หัวใจฉันจะไม่มีวันสงบ ผู้พิพากษาวางปากกาในมือ เขายกมือขึ้นแตะปลายคางอย่างครุ่นคิด จากนั้นเขาหันไปหาทนายของฝ่ายจำเลย คุณยังมีคำแถลงอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ทนายลุกขึ้นอย่างช้า หาหะ เขาถอนหายใจและส่ายหน้าเบา หาหะ ไม่มีครับทุกอย่างชัดเจนแล้ว แม่บ้านหลับตาลง เหมือนปลดภาระที่แบกไว้หลายปี แต่แล้วอยู่ๆเด็กชายคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาในห้องพิจารณาคดี แม่ แม่ เสียงใสๆนั้นทำให้แม่บ้านสะดุ้ง เธอหันไปมองเห็นลูกชายวัยสิบขวบของเธอกำลังวิ่งเข้ามากอด แต่ที่น่าตกใจคือ เด็กคนนั้นถือกระเป๋าหนังใบหนึ่งในมือ แม่หนูเจอมันในห้องเก็บของหลังบ้านเราคืนนี้หนูแอบเปิดดูแล้วมีของที่แม่เคยบอกว่าเขาเอาไปซ่อนไว้ แม่บ้านเบิกตากว้าง เธอหยิบกระเป๋ามาจากมือลูกชายอย่างรวดเร็ว เปิดซิปออกต่อหน้าศาล สิ่งที่อยู่ในนั้น คือรูปถ่ายเก่าๆเอกสารบางอย่างที่มีตราประทับของโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง และซองจดหมายสีครีมที่ถูกเปิดออกแล้วครึ่งหนึ่ง เธอหยิบซองจดหมายนั้นขึ้นมา หยิบกระดาษข้างในออกมาอ่านช้า หาหะ แต่ก่อนที่เธอจะพูดออกเสียง ชายแก่ในชุดเกษตรกรเมื่อครู่ก็ร้องตะโกน อย่า อย่าอ่านมันตรงนี้ แม่บ้านชะงักไปทันที มือที่ถือจดหมายสั่นเล็กน้อย ผู้พิพากษาขมวดคิ้วหันไปมองชายแก่ คุณมีอะไรจะสารภาพหรือไม่ ชายแก่นิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆก้าวออกมาจากแถวผู้ชม เสียงไม้เท้ากระทบพื้นศาลทุกก้าวดังชัดเจน เขายืนตรงหน้าแม่บ้านดวงตานั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกซับซ้อน จดหมายนั้นถ้าเธออ่านตอนนี้ชีวิตคนอีกหลายคนจะพัง แม่บ้านมองเขาด้วยสายตาไม่เข้าใจ ทำไมคะ ในเมื่อมันเป็นความจริงไม่ใช่เหรอ ชายแก่หลับตาหายใจลึก เพราะมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ศาลเงียบอีกครั้ง ผู้พิพากษาพยักหน้าให้แม่บ้านอ่าน แม่บ้านเปิดกระดาษช้าๆเริ่มอ่านข้อความด้วยเสียงสั่น หาหะ ถึงใครก็ตามที่ได้จดหมายฉบับนี้ ถ้าฉันเป็นอะไรไปโปรดอย่าไว้ใจใครแม้แต่คนที่ดูเหมือนจะรักเธอที่สุดเพราะเขานั่นแหละคือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเขาคือ แม่บ้านเงียบไปทันที ประโยคในจดหมายถูกตัดขาด เหมือนถูกฉีกทิ้ง ทุกคนในศาลหันไปมองชายแก่เป็นตาเดียว ผู้พิพากษาพูดเสียงหนักแน่น คุณเป็นใครกันแน่ ชายแก่ก้มหน้า นิ้วเรียวยาวของเขาค่อยๆเปิดกระดุมเสื้อที่อกซ้าย เผยให้เห็นรอยสักรูปเดียวกับในรูปถ่ายที่อยู่ในกระเป๋าเมื่อครู่ ฉันคือพ่อแท้ๆของผู้หญิงคนนั้น เสียงในห้องศาลฮือฮาขึ้นทันที แม่บ้านตกตะลึง แต่คุณเคยบอกว่าเธอเป็นลูกของพ่อบุญธรรมในหมู่บ้าน คุณโกหก ชายแก่พยักหน้าเบาๆน้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นที่หางตา ใช่ฉันโกหกมาตลอด เพราะถ้าความจริงเปิดเผยตั้งแต่ตอนนั้น ฉันจะสูญเสียทุกอย่างรวมถึงชีวิตเธอ เสียงสะอื้นของชายแก่เริ่มดังขึ้น เขาคุกเข่าลงต่อหน้าศาล ไม้เท้าหล่นกระแทกพื้นเสียงดัง แม่บ้านยังยืนนิ่งน้ำตาคลอเบ้า ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันจบแบบนี้แต่ตอนนั้นฉันกลัวกลัวว่าถ้าใครรู้ว่าเธอคือผลลัพธ์จากความลับในอดีตเธอจะถูกฆ่าทิ้งเหมือนแม่ของเธอ เสียงในศาลเงียบลงอีกครั้ง แม้แต่ทนายทั้งสองฝ่ายยังนิ่งอึ้ง แม่บ้านถามเสียงเบา แม่ของคุณผู้หญิงเธอถูกฆ่าเหรอคะ ชายแก่พยักหน้า ใช่ในตอนที่ฉันยังหนุ่มฉันเคยรักกับหญิงสาวจากบ้านผู้มีอิทธิพลพ่อของเธอไม่ยอมรับฉันและสั่งให้จัดการทุกอย่างให้เงียบที่สุดเธอถูกส่งตัวไปคลอดที่ต่างจังหวัดและลูกของเราถูกส่งให้คนอื่นเลี้ยงแทน เขาหยุดพูดสูดหายใจอย่างยากลำบาก ฉันไม่เคยได้เห็นหน้าลูกเลยจนกระทั่งวันหนึ่งฉันเห็นเธอในข่าวในฐานะภรรยาของนักธุรกิจที่ฉันรู้ดีว่าเกี่ยวข้องกับคนที่ฆ่าแม่ของเธอ แม่บ้านเบิกตากว้าง คุณหมายถึงสามีของคุณผู้หญิง ชายแก่พยักหน้า ใช่และเมื่อเธอเริ่มสงสัยเรื่องในอดีตเธอก็ถูกปิดปาก ผู้พิพากษาหันไปมองเจ้าหน้าที่ทันที เปิดการสอบสวนใหม่อย่างละเอียดตรวจสอบทรัพย์สินความเชื่อมโยงของเธอกับผู้ต้องหาและประวัติของชายคนนี้ด้วย แต่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะขยับตัว ประตูศาลก็เปิดออกอีกครั้ง หญิงสาวในชุดสูทเดินเข้ามาอย่างเร่งรีบ ถือซองเอกสารแน่นในมือ ดิฉันมีหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ เธอหายใจหอบ วิดีโอจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุเพิ่งถูกส่งมาจากบริษัทที่คุณผู้หญิงเป็นเจ้าของและมันจะเปลี่ยนทุกอย่างค่ะ ศาลทั้งห้องเงียบสนิท ทุกสายตาหันไปมองหญิงสาวที่เพิ่งเข้ามา แม้แต่แม่บ้านก็ยังอ้าปากค้าง ผู้พิพากษาพยักหน้าให้เธอนำเอกสารและวิดีโอขึ้นมา หญิงสาวรีบนำแฟลชไดรฟ์ส่งให้เจ้าหน้าที่เทคนิคของศาล ไม่นานนักหน้าจอโปรเจคเตอร์กลางห้องก็เปิดขึ้น แสงจ้าสาดไปทั่วห้อง เสียงหัวใจของทุกคนเหมือนจะเต้นดังขึ้นเมื่อภาพปรากฏ ในวิดีโอเป็นภาพกลางดึก กล้องจับภาพทางเดินหน้าห้องนอนของผู้ตาย เวลาในมุมจอระบุชัดตีสามยี่สิบเจ็ด แม่บ้านกระชับมือลูกชายแน่น ภาพในวิดีโอแสดงให้เห็นชายคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องอย่างรวดเร็ว ใบหน้าไม่ชัดเจนแต่รูปร่างและเสื้อผ้าดูคุ้นตา แม่บ้านพูดเบา หาหะ นั่นเขาเขาจริงๆแต่ยังไม่ทันจะพูดจบ จู่ๆกล้องอีกมุมหนึ่งก็แสดงภาพชายอีกคน เขาใส่หมวกแก๊ปเดินหลบเงาอย่างระมัดระวัง แล้วเขาก็หยิบถุงมือออกจากกระเป๋า ผู้พิพากษาขมวดคิ้วทันที นี่มันหมายความว่ามีคนอีกคนอยู่ในบ้านคืนนั้น หญิงสาวในชุดสูทพยักหน้าแรง ใช่ค่ะและเรากำลังรอผลเทียบภาพจากระบบจดจำใบหน้าอยู่แต่ดิฉันมั่นใจว่าชายคนนั้นไม่ใช่คนที่ถูกจับในวันแรก ชายที่นั่งอยู่ในคอกจำเลยลุกพรวด ไม่จริงผมไม่ได้อยู่ที่นั่นคืนนั้น แม่บ้านยกมือขึ้นปิดปาก ขาทั้งสองเริ่มสั่น แล้วถ้าเขาไม่ใช่คนทำใครกันแน่ที่ จู่ๆเสียงข้อความเข้าในโทรศัพท์ของหญิงสาวก็ดังขึ้น เธอหยิบมือถือขึ้นมาดู แล้วหันไปมองผู้พิพากษาด้วยแววตาตื่นตระหนก ผลวิเคราะห์ออกแล้วค่าชายในวิดีโอที่สองคือคนที่ไม่มีใครสงสัยเลยตั้งแต่ต้น แม่บ้านกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เธอถามเสียงเบา ใครคะ หญิงสาวหันมามองเธอตรง หาหะ คนที่คุณเรียกว่านายผู้ชายที่คุณรับใช้มาทั้งชีวิตเขานั่นแหละค่ะ แม่บ้านชะงักงัน เหมือนลมหายใจถูกดึงออกจากอกในพริบตาเดียว คุณวรชัย เสียงของเธอเบาราวกระซิบ หญิงสาวพยักหน้า ใช่ค่ะ คุณวรชัยสามีของผู้ตาย ศาลทั้งห้องสั่นสะเทือนด้วยเสียงฮือฮา บางคนถึงกับยืนขึ้นด้วยความตกใจ แม่บ้านส่ายหัวเบาๆไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน แต่เขาเขาดีกับคุณผู้หญิงเขาเคยพูดว่าเธอคือชีวิตของเขาเขาร้องไห้ในงานศพเธอ หญิงสาวในชุดสูทหยิบเอกสารอีกชุดหนึ่งขึ้นมา เขาได้รับประโยชน์จากการเสียชีวิตของเธอมากที่สุด ทรัพย์สินทั้งหมดรวมถึงหุ้นบริษัทถูกโอนเป็นชื่อเขาในเวลาไม่ถึงสัปดาห์หลังเหตุการณ์ แม่บ้านทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ไม่ไม่จริงเขาเคยมองตาฉันเขาบอกว่าเราต้องหาคนผิดให้ได้ ผู้พิพากษาหันไปทางเจ้าหน้าที่ จับตัวคุณวรชัยทันทีและสั่งอายัดทรัพย์สินทั้งหมดไว้ตรวจสอบ แต่เจ้าหน้าที่กลับนิ่งเงียบ ชายคนหนึ่งรีบวิ่งเข้ามาในศาล ท่านครับคุณวรชัยเขาหายตัวไปแล้วเมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อนมือถือถูกปิด จี พี เอส ถูกถอดรถหายจากบ้าน แม่บ้านเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ ภาพใบหน้าของผู้ชายคนนั้นลอยขึ้นในความทรงจำ เขาเคยยิ้มให้เธอในครัว เคยพูดว่าไม่ต้องกลัวอะไรนะฉันจะปกป้องเธอเหมือนคนในครอบครัว หญิงสาวในชุดสูทพูดเสียงหนักแน่น เราเชื่อว่าเขารู้ตัวแล้วว่าความลับกำลังจะถูกเปิดเผยและตอนนี้เขากำลังหลบหนี ผู้พิพากษาทุบค้อนดังปัง ออกหมายจับเดี๋ยวนี้และประกาศไปยังด่านตรวจทุกจังหวัดทั่วประเทศ แม่บ้านกำมือแน่น มองลูกชายที่กอดเธออยู่แน่น ถ้าฉันไม่พูดเขาคงลอยนวลไปตลอดชีวิต และในวินาทีนั้นเอง หญิงสาวในชุดสูทพูดขึ้นอีกครั้ง แต่ยังมีบางอย่างที่คุณยังไม่รู้ค่ะสิ่งที่อยู่ในตู้เซฟที่บ้านคุณผู้หญิง ไม่ใช่แค่เอกสารบริษัท มันคือภาพถ่ายลับที่อาจจะทำให้เรื่องนี้ลุกลามเกินกว่าคดีฆาตกรรม ศาลทั้งห้องเหมือนถูกแช่แข็งในความเงียบ แม่บ้านกลืนน้ำลายลงคอช้า หาหะ เสียงหัวใจเธอดังรัวอยู่ในหู ภาพถ่ายลับ หญิงสาวในชุดสูทพยักหน้า เธอค่อยๆวางซองสีน้ำตาลลงบนโต๊ะต่อหน้าผู้พิพากษา ภาพเหล่านี้ถ่ายเมื่อสองปีก่อน ในงานเลี้ยงปิดที่รีสอร์ทริมทะเลในพังงา ผู้หญิงในภาพคือผู้ตาย และผู้ชายคนหนึ่งในภาพคือรัฐมนตรีที่ยังอยู่ในตำแหน่งตอนนี้ค่ะ เสียงฮือฮาดังกระหึ่มเหมือนพายุถาโถมเข้ามาในห้องพิจารณาคดี แม่บ้านหน้าซีดเผือด ผู้พิพากษาเงียบอยู่นานก่อนจะหยิบผ้าออกมาดูทีละใบ สีหน้าเขาค่อยๆเปลี่ยนจากสงสัยเป็นตกใจและสุดท้ายคือหนักใจ เขาหันไปทางหญิงสาว คุณได้ภาพพวกนี้มายังไง ผู้หญิงที่ถ่ายภาพพวกนี้คือผู้ตายค่ะเธอซ่อนไว้ในตู้เซฟใต้พื้นกระเบื้องในห้องทำงาน เธอรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเธอและเธอฝากกุญแจไว้กับคนที่เธอไว้ใจที่สุด หญิงสาวหันมามองแม่บ้าน คือเธอค่ะ แม่บ้านเบิกตากว้าง ฉัน หญิงสาวพยักหน้า คุณยังจำกล่องดนตรีไม้สักที่เธอให้คุณเก็บไว้เมื่อสามเดือนก่อนได้ไหม ในช่องลับของกล่องนั้นมีกุญแจตู้เซฟอยู่ เธอรู้ว่าเธอกำลังถูกจับตาเธอวางแผนทุกอย่างไว้แล้ว แม่บ้านน้ำตาคลอ เธอยกมือขึ้นปิดปาก เธอไว้ใจฉันจริงๆผู้พิพากษาเอ่ยขึ้นเสียงเครียด หากสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเป็นจริงนี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดาอีกต่อไป มันคือขบวนการปกปิดความผิดระดับประเทศ และคนที่อยู่เบื้องหลังอาจไม่ได้มีแค่คุณวรชัยเพียงคนเดียว แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อ เสียงโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่ศาลก็ดังขึ้นกระทันหัน เขารับสายสีหน้าตึงเครียดทันที แล้วรีบหันไปหาผู้พิพากษา ท่านครับมีข่าวด่วน รถของคุณวรชัยถูกพบจอดทิ้งไว้ที่สะพานแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ตัวเขาไม่อยู่ในรถ และในรถนั้นพบโทรศัพท์แต่กระเป๋าสตางค์และโน้ตต่อฉบับหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือเขาเอง ผู้พิพากษาชะงัก เสียงในห้องศาลเงียบสนิทเหมือนทั้งอากาศหยุดไหล โน้ตว่าอย่างไรเขาถามเสียงเรียบแต่ลึกเต็มไปด้วยแรงกดดัน เจ้าหน้าที่ศาลยื่นกระดาษโน้ตต่อฉบับนั้นให้ ผู้พิพากษาเปิดดูช้า หาหะ สายตาทุกคู่จับจ้องที่ใบหน้าของเขา ริมฝีปากเขาขยับอ่านเบา หาหะ แล้วเงยหน้าขึ้นเสียงทุ้มกังวานสะท้อนทั้งห้อง ความจริงบางอย่างควรถูกฝังไปตลอดชีวิตไม่ใช่เพื่อปกป้องตัวเองแต่เพื่อความสงบของประเทศนี้ แต่เมื่อความลับถูกเปิดออกแล้วจงรู้ไว้ว่าฉันไม่ใช่คนเดียว ลงชื่อวรชัย เสียงฮือฮาดังขึ้นอีกรอบ แม่บ้านยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยิน หญิงสาวในชุดสูทขมวดคิ้ว เขาหมายถึงใครอีกไม่ใช่คนเดียวเขาไม่ได้ทำเรื่องนี้คนเดียว ผู้พิพากษาหยิบภาพถ่ายลับขึ้นมาดูอีกครั้ง แล้วชี้ไปที่ใบหนึ่ง ชายคนนี้อยู่เบื้องหลังหลายเรื่องในอดีต และเขากำลังจะได้รับตำแหน่งใหญ่ที่สุดในกระทรวงเดือนหน้า หญิงสาวพึมพำเบา หาหะ ถ้าเรื่องนี้หลุดออกไปไม่ใช่แค่คดีนี้จะสะเทือนแต่ทั้งระบบอาจจะพังทลาย แม่บ้านยืนนิ่งเงยหน้าช้า หาหะ แต่ความยุติธรรมมันควรถูกพูดออกมาใช่ไหมคะ ไม่ว่ามันจะเจ็บแค่ไหนหรือใหญ่แค่ไหน ผู้พิพากษามองเธอนิ่ง เหมือนพิจารณาคำพูดของผู้หญิงธรรมดาที่ไม่มีใครมองเห็นตลอดชีวิต ก่อนจะวางภาพถ่ายลง และพูดเสียงหนักแน่น เราจะไม่หยุดแค่ตรงนี้ เราจะขุดให้ถึงรากถึงแม้รากนั้นจะอยู่ลึกแค่ไหนก็ตาม แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังตั้งใจฟังคำตัดสิน เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งก็วิ่งพรวดเข้ามา หน้าซีดเผือดเหงื่อแตกพลั่ก เขาถือโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง และพูดเสียงสั่น มีสายด่วนจากกรมสอบสวนกลางครับมีคำเตือนให้หยุดสืบสวนทันที เพราะมีรายชื่อบางคนที่ห้ามแตะต้องเด็ดขาดไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม ความเงียบที่ตามมาหนักแน่นจนเหมือนอากาศทั้งห้องศาลถูกรีดออก ผู้พิพากษาวางปากกาลงช้า หาหะ มองโทรศัพท์ในมือเจ้าหน้าที่ราวกับมันคือระเบิดเวลาที่เพิ่งถูกตั้ง ใครเป็นคนส่งคำเตือนนี้มา เจ้าหน้าที่สั่นศีรษะเบา หาหะ ไม่มีชื่อครับมีแค่สัญญาณเข้ารหัสระดับพิเศษจากระบบของกรมโดยตรง หญิงสาวในชุดสูทกัดริมฝีปากแน่น เสียงของเธอเริ่มเย็นเยียบ พวกเขารู้แล้วว่าเรามีภาพถ่ายเหล่านี้และกำลังจะลากเครือข่ายทั้งหมดขึ้นมาให้เห็นแสง แม่บ้านยังคงยืนกอดลูกแน่น เธอมองหน้าผู้พิพากษาอย่างวิงวอน แล้วเราจะทำยังไงต่อคะ เราจะยอมหยุดเพียงเพราะพวกเขามีอำนาจมากกว่าหรือคะ ผู้พิพากษาหลับตาลง เงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะลืมตาขึ้นมาอีกครั้งแววตาแน่วแน่เย็นแต่หนักแน่น ในฐานะศาลเรามีหน้าที่พิสูจน์ความจริงไม่ใช่ทำตามคำสั่งที่ไร้ตัวตน หญิงสาวในชุดสูทหันไปหาทีมเจ้าหน้าที่ของเธอ จัดทีมแยกเก็บเอกสารปิดระบบทั้งหมดห้ามให้ข้อมูลหลุดแม้แต่บิดเดียว ทันใดนั้น เสียงกระจกแตกก็ดังขึ้นจากด้านบนของห้องศาล ทุกคนเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน เศษกระจกปลิวว่อนราวกับฝนคมมีด แม่บ้านรีบกอดลูกแน่นและหมอบลงกับพื้น ชายชุดดำสามคนโรยตัวลงมาจากเพดานพร้อมอาวุธในมือ หญิงสาวในชุดสูทชักปืนจากเอวทันที เสียงปืนดังสนั่น เสียงกรีดร้องระงมไปทั้งห้อง เจ้าหน้าที่ศาลวิ่งเข้าคุมกันสถานการณ์อย่างอลหม่าน แม่บ้านเบิกตากว้างเมื่อเห็นว่าหนึ่งในชายที่โรยตัวลงมา กำลังมุ่งตรงมาทางเธอโดยมีบางสิ่งในมือที่ไม่ใช่อาวุธ มันคือแฟ้มเอกสารแฟ้มที่เธอเพิ่งเห็นในฝันเมื่อคืนก่อน แฟ้มที่มีชื่อของคนคนหนึ่งอยู่บนนั้น และคนนั้นคือนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ แม่บ้านตัวแข็งทื่อ ดวงตาของเธอจ้องไปที่แฟ้มเอกสารราวกับต้องมน ชายชุดดำคนนั้นหยุดยืนตรงหน้าเธอ ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ยกปืนขึ้น เขาค่อยๆวางแฟ้มไว้บนพื้นตรงหน้าลูกชายของเธอ ก่อนจะหันไปสบตากับแม่บ้านแล้วกระซิบเบา หาหะ อย่าเชื่อทุกสิ่งที่คุณได้ยินเพราะศัตรูที่แท้จริง อาจไม่ใช่คนที่คุณกลัวมาตลอด จากนั้นเขาก็หันหลังวิ่งออกไปทางประตูด้านข้าง พร้อมชายชุดดำอีกสองคนที่ล่าถอยตาม เสียงปืนเงียบลง กลิ่นควันปืนลอยฟุ้งในอากาศ หญิงสาวในชุดสูทรีบวิ่งเข้ามาคุกเข่าข้างแม่บ้าน คุณเป็นอะไรไหม แม่บ้านส่ายหน้าน้ำตาคลอเบ้า มือเธอสั่นขณะเอื้อมไปหยิบแฟ้มเอกสารนั้นขึ้นมา เธอค่อยๆเปิดแฟ้มอย่างระมัดระวัง แผ่นแรกคือสำเนาเอกสารลับระดับสูง หัวข้อบนสุดเขียนว่าปฏิบัติการกลบข่าวแผนลับเก้ารัฐมนตรี หญิงสาวเบิกตากว้าง นี่มันเอกสารที่หายไปเมื่อหกปีที่แล้วไม่มีใครเคยเห็นต้นฉบับ หน้าแต่ละหน้าภายในแฟ้มเต็มไปด้วยชื่อรายชื่อของบุคคลในรัฐบาล พร้อมลายเซ็น พร้อมจำนวนเงินที่รับโอนจากบัญชีนอกประเทศ แม่บ้านยกมือขึ้นปิดปาก ภาพทุกอย่างในอดีตไหลย้อนกลับมาในหัว คำพูดกระซิบจากคุณผู้หญิงในคืนสุดท้าย ถ้าฉันไม่อยู่แล้วขอให้เธอดูแลสิ่งที่ฉันซ่อนไว้ให้ดีมันอาจไม่ปลอดภัยกับเธอแต่ฉันเชื่อใจเธอที่สุด เสียงโทรศัพท์ของผู้พิพากษาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้จากเบอร์ส่วนตัวที่ไม่มีใครรู้ เขารับสายพร้อมเปิดลำโพง เสียงปลายสายราบเรียบเย็นชา ท่านผู้พิพากษาหากท่านยังเดินหน้าต่อไป โปรดรู้ไว้ว่าสิ่งที่พวกเราจะเปิดเผย จะไม่ใช่แค่เรื่องคดีนี้ แต่คืออดีตของท่านด้วย ห้องพิจารณาคดีตกอยู่ในความเงียบเยือกเย็น ผู้พิพากษาถือโทรศัพท์นิ่งไปชั่วขณะ เสียงในปลายสายยังคงดังก้องอยู่ในห้อง อดีตของท่านด้วย เขาหลับตาช้าๆสูดลมหายใจลึก ก่อนจะค่อยๆกดตัดสาย ถ้าความยุติธรรมต้องแลกด้วยความกลัวมันก็ไม่ใช่ความยุติธรรมอีกต่อไป คำพูดของเขาทำให้ทั้งห้องนิ่งงัน หญิงสาวในชุดสูทพยักหน้าเบาๆน้ำตาคลอ แม่บ้านจ้องมองเขาด้วยแววตาชื่นชมและศรัทธา เจ้าหน้าที่เริ่มเก็บพยานหลักฐาน ภาพถ่ายแฟ้มเอกสารและคลิปวิดีโอถูกแยกส่งไปยังคณะกรรมการพิเศษเพื่อดำเนินการอย่างลับที่สุด ในขณะที่ผู้พิพากษาเขียนคำสั่งสุดท้ายลงในเอกสาร แม่บ้านกุมมือลูกชายไว้แน่น แม้รอบตัวจะยังไม่ปลอดภัย แม้อนาคตจะยังไม่ชัดเจน แต่เธอรู้ดีว่า สิ่งที่เธอเลือกในวันนี้คือสิ่งที่ลูกของเธอจะภูมิใจไปตลอดชีวิต แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านกระจกหน้าต่างศาล ทาบเงาลงบนพื้นไม้เก่าแก่ ผู้พิพากษาพูดด้วยเสียงแน่วแน่เป็นครั้งสุดท้าย คดีนี้จะไม่จบลงด้วยความเงียบ แต่จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง และในวินาทีนั้นเอง แม่บ้านก็ก้าวออกจากห้องพิจารณาคดี มือหนึ่งกุมมือลูกชาย อีกมือหนึ่งถือแฟ้มเอกสารที่อาจเปลี่ยนประเทศได้ทั้งประเทศ เธอไม่ได้หันกลับไปมอง แต่เสียงก้าวเดินของเธอคือเสียงที่บอกว่า เธอไม่ใช่แค่แม่บ้านธรรมดาอีกต่อไปแล้ว